ฮะเอาแล้วเหรอ มา มาร์กนี่แหละจะเป็นผู้ยกระดับรถยนต์มือ 2 แห่งแรกในพิษณุโลก แล้วก็จะเป็นแห่งเดียวด้วย ที่เราจะขายรถแบบไม่มีการย้อมแมวอย่างใด ไม่มีการโกหก ไม่มีการหลอกลวง ไม่มีการปิดข้อมูลลูกค้ารถแบบไหนขายแบบนั้น รถสภาพดียังไง แจ้งดีอย่างนั้น และวันนี้ทุกท่านได้พบกับรายการมาร์คนำเหนอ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  รายการมาร์คนำเหนอคนที่ไม่เคยเห็นนี่คือครั้งแรกใช่ไหมของคุณ ถ้านี่คือครั้งแรกคุณฟังผม รายการมาร์คนำเหนอคือรายการที่ผมจะมาเปิดโปงรถทั้งคันให้คุณดู ซึ่งรายการนี้คุณจะได้ 2 อย่าง อย่างแรกคุณจะดูรถมือ 2 เป็น ไม่ว่าคุณจะซื้อวันนี้อีก 10 ปีข้างหน้าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงใครจะออกมือ 2 คุณจะดูรถเบื้องต้นเป็นว่าการดูรถชนรถย้อมแมวรถอะไรเป็นยังไง 2 ถ้าคุณสนใจเรื่องรถคุณได้รถดีๆไปใช้งานแน่นอน เงื่อนไขการออกรถการอะไรเรามาคุยกันได้ ซึ่งวันนี้เราได้อยู่กับรถที่ใช้คำว่าน้อง test drive นิดนึงเพราะว่ารถคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ 13,000 กิโลเมตร กับรถปี 2023 และยังไม่พอได้เป็นตัวท็อปสุด XPANDER Cross นั่นแปลว่าคุณจะได้ชุดแต่งที่เรียกได้ว่าท็อปที่สุดของ XPANDER และเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะกลายเป็นตัว X-Force ซึ่งตัวนี้มือหนึ่งออกอยู่ 946,000 บาท วันนี้มาร์คเปิดราคาเลยครับ เหลือแค่เพียง 729,000 บาท คุณได้รับส่วนต่างไปแล้ว 200,000 กับอีก 10,000 กว่าบาท นี่คือความคุ้มค่าของรถยนต์มือ 2 ที่คุณจะได้ใช้ต่อจากนี้ คนที่สนใจรถ 7 ที่นั่งขนาดกลาง เพราะคันนี้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี คุณจะได้เรื่องของความประหยัดเรื่องของการจุสัมภาระ และสามารถให้คนนั่งได้สูงสุดถึง 7 คน คุณได้การ warranty จากมาร์คเอง การรับประกันจากมาร์ค6เดือนหรือ 10,000 กิโลในส่วนของห้องเครื่องช่วงล่างแล้วก็ระบบไฟฟ้า เท่านี้ยังไม่พอ ถ้าคุณจัดไฟแนนซ์ผมแถมประกันศูนย์ 1 ปีหรือ 35,000 กิโลให้ คุณดูแลผ่านศูนย์นี่มิตซูทั่วประเทศในรายการที่ผมแจ้ง รายละเอียดเพิ่มเติมมาคุยกันได้ เรามาเริ่มกันก่อนเลย กระจังหน้าของตัว Mitsubishi Xpander ตัวนี้ที่เป็นตัว Cross เนี่ยหนึ่งเลยคุณจะมองเห็นถึงเหมือนรถตู้เอาผาดนั่นเอง เพราะว่ารถตู้เอาผาดเนี่ยเขาจะเน้นไปที่กระจังหน้าด้านหน้า จะมีความกว้างความใหญ่ทำให้รถมันดู luxury มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้สิ่งที่คุณได้คุณได้หมดเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในของทุกแบรนด์เลย ใช้คำว่ารถตู้รถครอบครัวขนาดกลาง รุ่นนี้ขายดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 และที่เต็นท์ผมเนี่ยมีเท่าไหร่ก็คือไม่พอ เพราะว่าเป็นรุ่นยอดนิยมจริงๆ จะเป็นไฟตัวใหม่เป็น LED เป็นเรียบร้อย มีการเปิดปิดอัตโนมัติให้ แล้วก็จะมีไฟทั้งหมด 3 แบบนะ มีทั้งแบบตัว LED ที่เป็นเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็มีตัวไฟปกติ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ ทุกอย่างมีมาให้หมดเลย แต่ว่ารายการที่ผมบอกสิ่งที่คุณจะได้รับในรายการนี้คุณไม่ซื้อคันนี้ไม่เป็นไร แต่คุณจะดูรถยนต์มือ 2 เป็นแน่นอน เลือกซื้อเป็นแน่นอน สิ่งแรกเลยการเลือกซื้อรถยนต์มือ 2 เราให้เลือกก่อนเลยสำหรับผมนะ ผมจะเน้นขายซื้อรถปีใหม่ไมล์น้อย และรถต้องมีการรับประกันในสัญญาซื้อขายให้ ซึ่งใน 3 สิ่งนี้ที่ผมพูดมาผมมีให้ทุกอย่าง ถัดมาเรื่องของการดูรถเราให้หลับตาแล้วไม่ต้องดูอะไรเยอะ นึกถึงการสีไม้ระบายน้ำคนที่ติดตามผมอยู่จะรู้เลยคำนี้ เพราะว่าทุกคนผ่านการใช้สีน้ำแน่นอน และสีน้ำการทาครั้งแรกของรถให้นึกเลยรถส่วนทุกชิ้นเนี่ยเป็น 1,000 ชิ้นประกอบกัน ทุกชิ้นในการเชื่อมต่อกันเขาจะมีหัวน็อตโรงงานของมือหนึ่งเนี่ยเขาจะเอาตัวรถถังสีเนี่ยเอาไปจุ่มในถังสีเพราะฉะนั้นแล้วสีมันจะไม่ได้เป็นความหนา มันจะเป็นสีเท่ากันทุกชิ้น และอย่างที่2เนี่ยเราสังเกตเลยซ้ายและขวาต้องเหมือนกัน การเปลี่ยนฝาเลยเนี่ยมันมีความน่ากลัวลึกๆอยู่ แต่ก็ไม่ใช่ 100% ว่ามันคือเกิดอุบัติเหตุหนักอย่างบางคนเนี่ยมีของมาตกใส่ แต่ว่ารถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอย่างอื่นใดมา มีความจำเป็นก็เปลี่ยนใหม่หรือ 2 การที่เราไปเคลมที่ศูนย์เนี่ยบางทีศูนย์เขาต้องการเรียกค่าประกันกับทางตัวประกันภัยที่เรามีอยู่ เขาก็อาจจะใช้วิธีการเปลี่ยนเลย เพราะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเราก่อนที่จะเอารถไปซ่อมเนี่ยเราควรคุยกับทางช่างก่อนว่าเขาจะทำอะไรกับรถเราบ้าง เพราะว่าบางทีการที่เขาแค่เคาะทำสีมันไม่ถอดเนี่ยรถมันคือรถสภาพเดิม แค่ทำสีในการแบบซ่อมแซมบำรุงรักษา จุดที่ 2 คือเราให้มาจิกตรงเนี้ยลงเราจะเห็นเนี่ยเห็นไหมเป็นอีกหนึ่งเส้นวิ่งคู่กันกับตัวฝา ซึ่งถ้าเป็นวัสดุเนี่ยฟังเสียงก็คือ เนี่ยมันคือวัสดุตัวรถ แต่ถ้าเราเคาะตัวนี้ไปเสียงมันจะเบาลง นั่นแปลว่าตัวเนี้ยมันคนละชิ้นส่วน ซึ่งตัวเนี้ยมันคือ sealer มันจะเป็นคล้ายๆยางคล้ายๆกาวนิดนึง ซึ่งจิกเข้าไปจะมีรอยเล็บแบบนี้ ซึ่งแปลว่าในของเดิม แต่ถ้ารถเนี่ยที่มันไม่ถอด แต่ว่ามันมีการเฉี่ยวตรงเนี้ยมา ช่างเขาเนี่ยก็เคาะเอาคืน แล้วตัวเนี้ย sealer บางทีก็มีอยู่หรือบางทีก็หายไป นั่นแปลว่าส่วนเนี้ยทำสีแล้วนะ เนี่ยคือช่างเก่งก็คือเขาจะไม่ถอด แต่เขาจะทำสีแค่ส่วนนี้ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าตัวเนี้ยไม่ถอด มันไม่เป็นอะไรที่หนัก เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติในการทำได้ ถัดมาในจุดที่ 2 พวกตัวของรถในโซนต่างๆอ่ะทุกคันนะฝากระโปรงมันต้องมีรอยกลมๆอย่างเงี้ย รอยเล็กรอยใหญ่รอยน้อย ซึ่งถ้ารถทำสีมาเราให้เอาไฟฉายเนี่ยส่องไปประมาณสัก 45 องศา อย่าส่องตรง เพราะส่องตรงเนี่ยบางทีข้างในเราตรงเนี้ยมันหลอกกันได้ สังเกตครับด้านในจะเป็นสีเข้มๆดำๆ ปกติไฟฉายที่เขาใช้กันอ่ะมันจะเป็นไฟฉายแบบว่าที่มันส่องลงเข้าไปลึกๆ แล้วถ้าเราเห็นข้างในเนี่ยเห็นไหมข้างในสังเกตดูว่ามันจะเป็นสีเทาๆ ซึ่งอันเนี้ยคือสีเทาด้านๆ มันเป็นสีของโรงงานจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราเอาไฟออกมันจะกลายเป็นสีมืด เราก็มาดูกันที่แก้มซ้ายและแก้มขวาเนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะเหมือนกันหมดเลย ก็คือสีต้องไม่หนาทุกอย่างไม่มีทางเหมือนเดิมแน่นอน 1,000,000%ต่อให้ช่างเก่งแค่ไหน คุณก็ไม่เก่งเท่ากับเครื่องมือที่เป็น robot ในการประกอบครั้งแรกของศูนย์ไอ้พวกนี้จะไม่มีความกลมไม่มีความเหลี่ยมอะไรชัดคมขนาดนี้ ซึ่งคันนี้การันตีให้เลยไม่เคยทำสีด้านหน้ามาเลย เรามาต่อกันที่ option ถัดมาเลย ด้านข้างจะได้เป็นแม็กอลลอย two-tone ที่เป็นสีแบบโครเมียมผสมกับสีเทาเข้มเอาง่ายๆที่เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องฝากระโปรงเนี่ยข้างในมันต้องสีประมาณนี้ มันจะเป็นเทาเข้มด้านๆเนาะมาพร้อมกับเนี่ยหัวน็อต5จุดคันนี้มันเป็นขอบ 17 ตัวยางก็คู่ตัวออกมาเลยปี 23 เนาะซึ่งสภาพยางก็วิ่งไปแค่10,000โล มีซุ้มล้อมาให้ด้านข้างของเขาเนี่ยเห็นไหมว่าด้วยความที่มันเป็นสีขาวมุกเนาะขาวมุกเนี่ยความพิเศษของเขาคือเวลามันอยู่ในที่มืดเนี่ยมันจะเห็นถึงประกายประกาย ส่วนเวลาออกที่สว่างเนี่ยมันจะออกเป็นขาวที่มันไม่ได้ขาวโอโมมันจะเป็นขาวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออขาวแบบ luxury นิดนึงตัวนี้ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรก็อยู่ที่กระจกเรียบร้อยประตูจับเป็น keyless แล้วก็โครเมียมซึ่งตัวนี้สามารถทั้งล็อกแล้วก็ unlock ได้เลยผ่านตัวประตู rack หลังคาบนมีมาให้เนาะแล้วก็มีกันสาดยาว ซึ่งข้อดีของรุ่นนี้เลยคือความโปร่งของกระจกที่ให้มาทั้ง 2 บาน สังเกตดูถ้าเป็นรถเก๋งทั่วไปกระจกจะไม่ได้ยาวขนาดนี้ ยิ่งที่บานที่ 2 จะไม่ได้ยาวขนาดนี้เนี่ยแหละคือข้อดีของเขา ถัดมาตัวนี้มันเป็นเชื้อเพลิงเบนซินเครื่องยนต์ 1.5 เติมได้หมด E20 195 แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ความชอบ ถัดมาด้านหลังครับ สิ่งที่สวยงามของรถคันนี้คือด้านท้าย ระบบไฟท้ายเป็นแบบใหม่ตัว L ที่เป็น LED full เลยนะ นี่เห็นไหมสวยมากทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน ด้านบนมีมาให้ สปอยเลอร์ด้านบนที่หูฉลามมีมาให้ และด้านท้าย Xpander Cross มีมาให้หมดเลย ซึ่งตัวนี้ข้างในเขาอ่ะมันก็จะมีหน้าจอมาให้จากโรงงาน มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง unlock ปุ๊บเนี่ยระบบ LED จะวิ่งขึ้นตัวยาวเป็นตัว L สวยมากฝาท้ายก็เปิดงี้อ่ะก็เป็นโช้คอัพเด้งขึ้นมา และเหมือนกันด้านหลังเนาะวิธีการดูสีเหมือนเดิมเลย ด้านหน้าดูยังไง ถ้าคุณดูเป็นแล้วด้านหลังเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งแรกสิ่งถัดมาของข้างหลังก็คือเรื่องของตะเข็บด้านข้าง สังเกตดูครับสองฝั่งต้องคมเหมือนกันความเหลี่ยม แล้วก็มีเม็ดอาร์ควิ่งอย่างเงี้ย sealer ด้านหลังก็มีนะ จิ้มไปต้องมีรอยเล็บเพราะฉะนั้นอย่างที่มาร์คบอกเลยพยายามเช็คให้หมดครับขอบนี้ขอบนี้ขอบนี้เพื่อเป็นการ confirm ว่ารถเนี่ยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุจริงๆแต่ถ้ารถชนมาแล้วล่ะจะเช็คยังไงว่ามันชนลึกแค่ไหนนี่เลยถ้าส่วนมากเป็นรถ SUV อ่ะมันจะเปิดตรงเนี้ยบางรุ่นรุ่นใหม่ๆอ่ะมันเปิดไม่ได้ ซึ่งตอนหลังเขาก็จะไปไว้ข้างล่างแทนบ้างบางรุ่นก็ไม่มียางอะไหล่เราก็ต้องขึ้นฮอยนะให้ง่ายคือขึ้นฮอยแล้วไปดูด้านล่างรอยเชื่อมด้านล่าง ซึ่งอันเนี้ยมันจะลึกคนส่วนมากอาจจะดูไม่เป็นต่อกันที่ภายในกันบ้างด้วยคันนี้เป็นออปชันตัวท็อปสุดแล้วของตัวนี้นะเพราะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณได้ก็คืออย่างที่เห็นเลยเบาะหนังพวงมาลัย multifunction ที่เป็นหนังแล้วมีหน้าจอขนาดใหญ่เข้ามาให้ แต่ว่าข้อเสียของเขาอย่างเดียวเลย มันไม่ใช่เบาะไฟฟ้าเสียดายมาก ตัวนี้ก็ได้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทเลยเรามาดูที่ฝั่งประตูกันบ้าง มีระบบออโต้ที่บานคนขับคนเดียว ที่เหลือเป็น manual นะเบรกนี่เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วออโต้โฮมีมาให้ออโต้โฮคืออะไรเวลาเราจอดติดไฟแดง เราจะได้ไม่ต้องมาเหยียบเบรกค้างนะครับเราเหยียบเบรกหนึ่งทีแล้วกดเขาไว้ มันก็เท่ากับเราเหยียบเบรกค้างไว้แล้ว ทีนี้พวงมาลัยบ้าง cruise control มีมาให้ ระบบสั่งการด้วยเสียงรับโทรศัพท์ฟังเพลงปรับวิทยุปรับหน้าจอมีมาให้หมด และระบบแอร์เป็นแบบดิจิตอลแล้ว หน้าจอก็เรือนไมล์ก็ดิจิตอลมาดูเลขไมล์กันครับเลขไมล์อยู่ที่ 13,728 กิโลเมตรบอกเลยนะว่ารถโคตรน่าใช้วิ่งหมื่นโลส่วนลด 200,000 หน้าจอระบบสัมผัสหมด คอนโซลหน้าก็ดีไซน์ออกมาค่อนข้างเรียบ ตัวเบาะเนี่ยที่มาร์คบอกมันเป็นเบาะหนังเนี่ยแต่ว่าคือเขาหุ้มอะไรมาดีมากเลยนะ ดีไซน์ของเบาะเขาแล้วก็ความใหม่ของเบาะตามปีตามการใช้งานเลยน้อยมากๆ ทุกอย่างแทบไม่มีร่องรอยใช้งานข้างหน้าเนี่ยเป็นถุงพลาสติกเนี่ยยังไม่ถอดเลยเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า warp มาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้าง ตรงนี้ก็เป็นโซนกลางของผู้โดยสารสิ่งที่คุณได้จากรุ่นนี้เลยและรุ่นอื่นคุณไม่มีให้ในรถขนาดกลางนี่ครับหน้าจอขนาดใหญ่มีมาให้ด้านบน เป็นระบบแบบโคตรน่าใช้มีแอร์ให้อีก 4 จุดแต่ข้างท้ายไม่มีแล้วนะ มีแค่นี้นะ 4 จุดมาร์คบอกแล้วตัวโฉมก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีมาให้ แล้วก็ออปชันต่างๆ มันน้อยกว่านี้เยอะมากๆ อันเนี้ยมันน่าใช้มากๆ เพราะว่ามันคือปัจจุบันของป้ายแดงเลย หลังจากหน้าจอแอร์เสร็จแล้วปุ๊บเรามาดูเรื่องของเบาะกันบ้าง พอมันเป็น 7 ที่นั่งแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างกับรถ 5 ที่นั่งทั่วไปเลยอันหลังก็พับได้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมมันระนาบเดียวกันเลย ซึ่งมันสามารถดึงแล้วก็พับแบบเมื่อกี้ที่มาร์คทำให้ดูสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะ เดี๋ยวมาร์คขึ้นไลน์แอดไว้ สามารถทักมาส่งเข้ามาได้ อยากจะดูรูปภาพ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ทักได้หมด แต่ถ้าคันนี้ไม่ถูกใจ มาร์คมีรถในสต็อกให้เลือกมากกว่า 100 คัน ที่บนเว็บไซต์ mygoodcar999.com พิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลย หาไม่เจอนะครับ มาร์คตั้งอยู่ที่ 4 แยกเอ็กซเรย์จังหวัดพิษณุโลก มาไม่ถูกโทรหามาร์ค 0918398922 สำหรับคันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยเป็น Mitsubishi Xpander Cross ปี 2023 โฉมปัจจุบันป้ายแดงลดจากป้ายแดงไปแล้วมากกว่า 200,000 บาทเหลือแค่เพียง 29,000 บาท หรือส่งค่างวดสำหรับลูกค้าเครดิตดีในระยะ 7 ปีนะ จะอยู่แค่เพียงเดือนละประมาณ 12,000 ถึง 13,000 บาท อันนี้คือฟรีดาวน์นะ ถ้าคุณไปออกมือหนึ่งคุณต้องมีเงินดาวน์แต่คุณมาออกกับผมคุณไม่ต้องมีเงินดาวน์ดอกเบี้ยก็โคตรถูกใครสนใจคันนี้จะซื้อสดจะจัดสัญญามาคุยกันได้ คลิปนี้มาขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับ EP มาร์คนำเหนอ EP นี้ EP หน้าจะเป็นรุ่นไหนอย่าลืมติดตามชมสำหรับวันนี้มาร์คลาไปก่อนที่สุดของคุณภาพรถยนต์มือสองซื้อกับมาร์คปลอดภัยแน่นอนสวัสดีครับ